อย่าดูถูกความดีเล็กๆ และ อย่าประมาทกับ ความไม่ดีเล็กๆ มาพบกับ จงตระหนักถึง คุณค่าของชีวิต ในทุกๆวัน ขอให้คุณคิดว่า คุณโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดมา มองดูแขนของคุณ มือของคุณ เนื้อตัวของคุณ และ รู้สึกถึง ความรักในร่างกายของคุณ ความรักตัวเองคือสิ่งสำคัญ แต่ คุณต้องไม่เห็นแก่ตัว ขอให้คุณรู้สึกเบิกบานกับชีวิต นึกถึงสิ่งดีงามที่ผ่านมา และพยายาม ทำให้มันเกิดขึ้นเสมอๆ ทำสิ่งเล็กๆที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้ว สิ่งเล็กๆเหล่านั้น ก็จะรวมเป็นความดีงาม ในภาพใหญ่ของชีวิต อย่าดูถูกความดีเล็กๆ และ อย่าประมาทกับความไม่ดีเล็กๆ เพราะ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ ก็เกิดจากอิฐก้อนเล็กๆมารวมตัวกัน จงรักตัวเองบนพื้นฐาน ของความเมตตาเพื่อนมนุษย์ ขยับขยายจิตใจที่คิดถึง ผู้อื่นให้มากขึ้น จงหาความสนุก จากการทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วคุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่มีความสุข ที่สุดในโลก ทำสิ่งเล็กๆที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วสิ่งเล็กๆเหล่านั้น ก็จะรวมเป็น ความดีงามในภาพใหญ่ ของชีวิต เรามาย้ำเตือนอีกครั้ง อย่าดูถูกความดีเล็กๆ และ อย่าประมาทกับ ความไม่ดีเล็กๆ พบกับ จงตระหนักถึง คุณค่าของชีวิต ในทุกๆวัน ขอให้คุณคิดว่า คุณโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดมา มองดูแขนของคุณ มือของคุณ เนื้อตัวของคุณ และ รู้สึกถึงความรัก ในร่างกายของคุณ ความรักตัวเองคือสิ่งสำคัญ แต่คุณ ต้องไม่เห็นแก่ตัว ขอให้คุณรู้สึกเบิกบานกับชีวิต นึกถึงสิ่งดีงามที่ผ่านมา และพยายาม ทำให้มันเกิดขึ้นเสมอๆ ทำสิ่งเล็กๆที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้ว สิ่งเล็กๆเหล่านั้น ก็จะรวมเป็นความดีงาม ในภาพใหญ่ของชีวิต อย่าดูถูกความดีเล็กๆ และ อย่าประมาทกับความไม่ดีเล็กๆ เพราะ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ ก็เกิดจากก้อนอิฐเล็กๆมารวมตัวกัน จงรักตัวเอง บนพื้นฐาน ของความเมตตาเพื่อนมนุษย์ ขยับขยายจิตใจ ที่คิดถึงผู้อื่นให้มากขึ้น จงหาความสนุก จากการทำให้คนอื่น มีความสุข แล้วคุณก็จะเป็นอีกคน ที่มีความสุข ที่สุดในโลก สุดท้ายขอย้ำเตือนว่า ทำสิ่งเล็กๆที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วสิ่งเล็กๆเหล่านั้น ก็จะรวมเป็น ความดีงาม ในภาพใหญ่ของชีวิต และ จงตระหนักถึง คุณค่าของชีวิต ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตมาถ่ายทอดอีก ช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด อย่าดูถูกความดีเล็กๆและ อย่าประมาทกับความไม่ดีเล็กๆเพราะ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ ก็เกิดจากอิฐก้อนเล็กๆมารวมตัวกัน จงรักตัวเองบนพื้นฐานของ ความเมตตาเพื่อนมนุษย์ ขยับขยายจิตใจ ที่คิดถึงผู้อื่นให้มากขึ้น จงหาความสนุก จากการทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วคุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่มีความสุขที่สุดในโลก ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ